นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ต่อยตามดิเตะต่อยตามอ่ะ
หลังจากที่กำชัยมาแล้วหนึ่งไฟต์กับการชกรอบแรก ของมวยปูนเสือในรอบ แปด คนสุดท้าย ทำให้วันมีโชคภูหงษ์ทอง เด็กหนุ่มนักมวยอนาคตไกลจากจังหวัดบุรีรัมย์มีกำลังใจฮึกเหิมฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นบันไดอีกขั้นในการที่จะก้าวไปสู่บัลลังก์แห่งความฝันให้สำเร็จ
รู้สึกยังไงกับการที่เราได้ชนะผ่านครั้งแรก
ภูมิใจครับทำได้ความใฝ่ฝันคือแชมป์
อืมอืม
ก็ก็อยากทำตามความฝัน
ความมุ่งมั่น ฝึกฝน และมุมานะกับการฝึกซ้อมอย่างหนักในทุกๆวันของวันมีโชค ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตตลอดทั้งวันอยู่แต่ในค่าย ไม่ว่าจะกิน นอน หรือฝึกซ้อม เพราะในรอบต่อไปเขาต้องเจอกับยอดนักมวยฝีมือดีจากจังหวัดเดียวกัน อย่างยอดเพชรแปงกองปราบ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้วันมีโชค อ่อนข้อกับการฝึกซ้อมแต่อย่างใด กลับยิ่งทวีคูณขึ้นในทุกๆวัน
ฝากถึงยอดเพชรว่า ผมไปสู้เต็มที่ครับเต็มร้อยครับ ไฟต์นี้ความเป็นพี่เป็นน้อง ผมกับยอดเพชรก็เก็บไว้ก่อนครับบนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้อง เรามาสู้กันก่อน สู้กันเสร็จแล้วก็ค่อยมาพูดทีหลัง ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันมีโชคภูหงษ์ทอง
ติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวย พร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ได้ทางแฟนเพจ บัลลังก์ฝันคนพลังเสือ